5 4 3 2แล้วมาสวัสดีค่ะ พบกับมิ้นค่ะและ
พี่เมงค่ะกับรายการ WILL CALL YOU รายการดีๆที่มีวีจะเอาใหม่หนึ่งสอง action เห็นไหม รายการดีๆที่มีวีเจดีหน้าตาดีที่สุดเห็นไหม
ในขอนแก่นเท่านั้น
ในขอนแก่นเท่านั้น
เพราะว่ายังมีคนอื่นที่แบบอยู่ที่อื่นที่สวยกว่าเรา
ที่อื่นใช่ไหมคะ
แต่ในขอนแก่นเราก็คือ number one วันนี้หัวข้อเรื่องก็คือ Pride Month นะคะ Pride Month คืออะไรคะน้องพิมพ์
ว่าหัวข้อของเราวันนี้ถามว่า Pride Month คืออะไรทำไมต้องสีรุ้งนะคะและในรอบปี 65 นี้ที่ไหนจัดเทศกาล Pride Month กันบ้างวันนี้สดๆร้อนๆที่นี่เลยมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ช่วงนี้เป็นเทศกาล Pride Month เนาะเราจะเห็นแบบผ่าน Instagram ของเราหรืออะไรก็ตามที่แบบทุกคนจะแต่งหน้าสีรุ้งบ้าง แต่งตัวแบบว่าไปเดินตามถนนอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะคะ วันนี้แล้วก็เป็น
ได้เลย
เทศกาลสำหรับคนอย่างเราๆอ่ะแบบประจำตัวคนอย่างเราๆก็คือกระเทยน้อยกระเทยใหญ่อย่างซาหลากหลาย เป็นแบบเรา LGBTQ นะคะเราเพศที่3เพศทางเลือกนะคะเขาก็จะออกมาสังสรรค์กับเทศกาลนี้กันเนาะ ผู้หญิงผู้ชายแท้นี่แหละแต่อยาก support พวกเขาเราก็สามารถออกมา
ใช่ค่ะ
support พวกเขาได้การแบบว่าสนับสนุนได้อือฮึ
ใช่ค่ะสำหรับในเทศกาลนี้ในทุกๆปีก็จะถูกจัดขึ้นทั้งเดือนเลยก็คือเดือนมิถุนายนวันนี้วันที่30เดี๋ยวเล่าถึงเรื่องใกล้ตัวเราก่อนว่าที่มข.หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะตอนนี้วันนี้มีการเดินขบวนพาเหรดพี่มิน
ใช่ อือฮึ ที่ไหนอ่ะ
ตั้งแต่เวลา 16:30 น.
อือฮึ
ตั้งแต่หน้าคอมเพล็กซ์คอมเอยในมอใช่ไหมคะมาที่ศาลาเดิมและที่สำคัญวันนี้นะคะมีกิจกรรมเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ
cover dance อะไรมีการเสวนาบรรยาย
อ๋อนึกออกแล้วก็คือเนื่องจากว่าช่วงนี้พี่มินนะคะยุ่งกับ ทางที่บ้านเนาะแล้วก็หลายๆอย่างของพี่มินเลยไม่ได้ค่อยติดตามปกติจะติดตามข่าวสารมขอยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นcover dance ของพี่มินนะคะได้ซ้อมกันถึงดึกเลยนะถึงดึกเลยเมื่อคืนก็เลยนะมาพูดคุยกันว่ามีโชว์ของวันนี้ก็น่าจะเป็นโชว์ของเทศกาล Pride Month ใช่ไหมก็คือเดินหน้าตั้งแต่หน้าคอมเพล็กซ์หรอไปไหน
หน้าคอมเพล็กซ์มาศาลาเดิมแถวแถวคณะศึกษาศาสตร์ตึกทางประมาณ
เดินฉ่ำๆแต่งตัวฉ่ำๆเลยไหม
ชามใส่กลองยาวด้วยค่ะเท่านั้นบอกเลย
โอ้ยไม่รู้เลยนะเนี่ยไม่งั้นไปดูแล้วไม่งั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในนั้นเพราะว่าก็สนับสนุนเหมือนกันไม่ว่าเราจะเป็นอะไรยังไงเราก็คือคนเหมือนกันเนาะเราก็มีความรักอะไรเหมือนกันไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นหญิงชายชายหญิงเลยถูกปะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะและที่สำคัญวันนี้พี่มิ้นสำคัญไปกว่านั้นเพราะว่าในช่วงเวลาดึกหลังจาก cover dance กิจกรรมเสร็จเรามีหมอลำด้วย
อ้าย
เวอร์ไหมไม่เวอร์นะ
อ้า ยลงไลฟ์ไปแต่งตัวเลยเพราะว่าหมอลำการที่หมอลำจะมาลงมอขอนั้นเป็นอะไรที่
หมอลำคุ้มสุด
Amazing เรากระเทยน้อยกระเทยใหญ่นะคะก็คือ
ถูกต้อง
หมอลำขึ้น3 ทุ่มแต่งหน้าตั้งแต่5 โมงเย็นจะเต็มแหงอะไรแหงคุณจะเป็นลูกคุณหนูหรือคุณอะไรคุณก็ต้องพ่ายแพ้ต่อหมอลำม่วนแหงม่วนคักเวลาอันมอขอมีหมอลำนี่หรือว่าแถวโนนม่วงนี่โซนโนนม่วงเวลามีหมอลำแต่ละทีนี่จะเห็นแต่เด็กมอขอได้ไป
จริง ใช่
ใครว่ามอขอแบบว่าคุณหนูไฮโซคุณหนูไฮโซก็ต้องยอมพ่ายแพ้แก่หมอลำบอกเลย
เทศกาลที่เป็นในเดือน Pride Month จบไปนะคะพี่มิ้นจะมีอีกหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงาน
อือฮึ
art lane
อ่า
ที่สะพานขาว
art lane นี่จะอยู่ช่วงไหน
จะอยู่ต้นเดือนกรกฎานี้แหละเร็วๆนี้เท่านั้นทุกคนจะต้องรอติดตามเลยนะคะ
อ๋อ
ว่าวันไหนแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งพรุ่งนี้ก็วันที่1แล้วไง
อ่า
จะต้องรอติดตามเลยนะคะฉะนั้น
ก็คือเริ่มพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็ควันแต่ว่าปกติจะช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี่แหละหลังจาก
อือหือ
Pride Month ซึ่งวันนี้ใครที่ดูรายการไลฟ์เราเสร็จแล้วสามารถไปรับชมรับเอยหมอลำได้มีของกินด้วยนะพี่มีน
art lane นี่ถ้าพี่มินจำไม่ผิดพี่มินเคยไปอยู่ประมาณปีสองปี เออมันจะเป็นแบบว่าตรงสะพานขาวเขาจะเอาของมาขายเอาอะไรที่เป็นแบบว่างาน
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
art งานอะไรของหนิงมอขอทำเองหรืออะไรเองมาขายถูกปะเออแล้วก็สนับสนุนกันหน่อยนะคะเด็กมอขอด้วยกัน
จริงค่ะ ใช่บอกเลยว่าของเยอะมากๆเลยที่สำคัญนะคะพี่มิ้นจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเขามีวงดนตรีโดนเอยบางวันเนี่ยมีแบบดนตรีมาให้มีหมอลำด้วยนะแม่
เนาะ อ่า อันนี้แหละก็คือแบบว่าเสียงดนตรีก็คือจะทำให้พวกเราแบบว่า
เรายังค้างอยู่ที่เรื่องของเทศกาล Pride Month เนาะพี่มิ้นคือแบบว่าเอาจริงเมื่อก่อนมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้นะถ้าเป็นที่ต่างประเทศคือเขาบูมอยู่แล้วว่าเอ้ยจะต้องมีการจัดการเดินขบวนพาเหรดเนาะ
อืม อ่า ใช่ เรื่องรณรงค์ในต่างประเทศเขาสุดๆกันอยู่แล้วอือหือ
ใช่แต่ว่าประเทศไทยเมื่อก่อนก็จัดที่ภูเก็ตเป็นที่แรกเขาจัดมาแบบยาวนานมาเลยหลังจากนั้นมันก็เกิดการแพร่ออกไปในหลายๆกลุ่มก็มีการเริ่มรณรงค์กันว่าเพราะว่า
อืม
LGBTQ เขาไม่ได้มีแค่กระเทยไม่ได้มีแค่เกย์ไม่ได้มีแค่สาวสองแต่ว่าทุกๆเพศหญิงรักหญิงชายรักหญิงนู่นนั่นนี่อะไรก็แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยเราทุกคนเหมือนที่พี่มินบอกไปว่าเราก็มีส่วนร่วมได้วันนี้
อืม อือหือ ใช่
แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มจริงนะแต่
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปปิดรายการกันแล้วนะคะก็
เอาล่ะโอเคค่ะ
พบกับมินและน้องพิมพ์นะคะ ทางรายการ Will Call You ทุกวันพฤหัสนะคะ
Will call you
เวลา6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
โอเคค่ะสำหรับ
น้องพิมพ์ บายหน่อย
EP หน้าจะพูดถึงเรื่องราวอะไรอย่าลืมติดตามเราสองคนพิมพ์และพี่มินวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปลามัวมัวจุบจัวบายบาย เจอกันค่ะทุกคน